สบายดีทุกคนสบายดีเอฟซีทุกคนเด้อสบายดีพี่มองสาาลาวเฮาพี่น้องสาาพังไทยและกาพี่น้องสาาต่างประเทศเปิดสุขสุขคนเนาะมื้อนี้มาพอกันครับน้องหล่าแอ้วหรือว่าล่สไตล์สาาลาวเราเองทุกคนมื้อนี้ก็เป็นมืออามือสันวันดีนะทุกคนมื้อนี้ก็พอทำขอบความพน้องหล่าก็ได้สาง่ันยูที่เฮือนพน,น,อน้องหล่าเนาะาซ่งมื้อนี้ก็สิีมาขอขมาอีเมเดว่ามายังก็เขาเอิน ขอขมาอีเม่เนาะเนาะเพราะว่าพวกอ้ายเพิ่นก็เฮ็ดทางในแหละแต่ว่าน้องหลาตึงแล้วแยกนะน้องหลาจะตรงเนอีงานประมาณนี้นะพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิเข้าไปทานํากันเนาะเข้าไปในเรือที่น้องหลาิแต่งคันหะอ่าให้อีเม่ม่เนาะเปสิไปขอขมาอีเม่เพราะว่าอีพ่อเราอยู่แล้วเนาะเราก็ไปอยู่ที่สวรรค์สัตว์ป่าแล้วตอนนี้เฮาก็เหลือแต่อีเม่เฮาก็เลยว่าเฮ็ดให้อีเม่ทุกคนไปนํากันเลยเดี๋ยวน้องหลาิแต่งคันหะก่อนเนาะ อดอกใหม่กับมีคันแล้วก็มีอี่ยังก็ได้แล้วแต่ที่คนเฮาอยากให้อีเมยีอย,ยอยากให้ย,ย่างการต้องใส่ในหันเลขขยก็ได้นะเดี๋ยวน้องหลาดสีไปแตงใส่แล้วก็สีขาวในเรือนเลยเด้องไปนกันเลยพี่น้องเดี๋ยวเราสมัติแตงเนาะนี้ก็คือเป็นเทียนของเรา,า,เาแล้วกันก็ดอกไม้น้อฮะครู

ซ้ำหน่อยนี่ซอยสี่ก็ร้แล้วขั้นนะี้่ะเอาจักะมามีนะทุกคนขั้นหาของน้องหล่นา,น,า,าน้อง่มีขั้นเอาถ้วยใส่พี่น้องน้องหล่าอาจจะใส่ชินแล้วก็

Rao kuwa de. Rao kuwa de e na. E mi mi. Pane. Kwa. E nga kuwa. Rao. Kwa.

thì còn còn nữa. Lúc mà hay nhìn về con ạ. Thì nó cũng bên nó cũng mà lại cái hay. Nึก sao? Ờ dục á tutup tutup ăn. Mình ta bùi vô ta mà mà rút trong bếp. Vậy cái gì? Nên tháng 10. Ta nó có hết cho nó đi. Nึก sao? Ồ mình đi luôn.

ไอจีอาอไม่ได้ถูกกัแม่านลนสาเน่บเนยน้ำมเนยอป็นลกันลยข้าชแนูไม่จมันได้นอนเต้าสับที่ว่างท้กนสั่งไต่าอา

เด็กตอนนี้ตัวเองตัดสินใจเลยสุดที่การเร็วเก่งนํารักๆแก่ใจเลยอ๋อเ่ที่สบายใจนะพี่น้องเอ้ยบางคนยังเาเอาผมอ่านเพือนนะไล้วเช่นล่ะล้านนาไ่ยาตรงไหนนันะคะแย่าเอาใครกวอนคนมาอย่างใครกูกู

เ,นเ,นเนในแบบเอกร้องเลยัขกคือเออที่เรก้องอันที่ มาพี่น้องเอ๋ยมากินต้มเป็ดนลำกันเด้อมื้อนี้กับครอบครัวเนาะมื้อนี้เนาะแจ๊ะเติมบ่เหรอเออเออกินกับครอบครัวทุกคนจเอาไปซอยเนาะก๋อยเป็ดกับต้มเป็ดมื้อนี้พี่น้องยาวจะเอาไปซอยก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวเฮากินข้าวสามัคคีนลำกันเลยเด้อทุกคนเด้อกินข้าวกับครอบครัวกันเนาะก่อนกลับเนื้อปากเซคือเก่าพี่น้องเดี๋ยวไปซอยก่อน ไก่ทองทองนี่เอ๋อคอาเขากำไปคอยก่อนเร่เร่บวมเดินมาเดินขวาบุญยฮะข้าวสมัครีน้ำกันตับครัวใหญ่บุญยบุญยู่บวชเากมแทบแบบเจเ็เ้จเ็เ้อแกยืนแล้วม่ตีงเดอาจ้า

มาเดือนกอกอนตาละออล้วอแล้ว่ไมาิได้ล้างคือองานบ้านหน้าหอยเทาทนาเป็นไงก็เป็ ทุกคนตอนนี้เฮาก็กินข้าวกินขขน,น้าเป็นทีเรียบร้อยเ,อาเนาะกินข้าวสมัคริกับครอบครัวเนาะ <c oughs> มีน้องอาะกะสีคอจบคลิปไวส้สำนีเด้อไว้พบกันมาในคลิปหน้าใครที่มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับตะไคร่แล้วก็กดกระดิ่งพร้อมเด้อเพื่อ่พลาดคลิปต่อไปของน้องหน้าเนาะวันนี้กะสีคอตัวไปก่อนไว้พบกันมาในคลิปหน้าบ๊ายบาย <c oughs>